สวัสดีครับพบกับ FC Mobile 26 นะครับ ก็ต้องพูดเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วครับ ครบรอบฉลอง 2 ปีนะครับ หรือว่า Anniversary 2 ปีนั่นเองครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราพาทัวร์กันหน่อยแล้วกันนะครับผม มีอะไรที่เปลี่ยนไปกันบ้างครับ ไปชมกันเลย
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับ มาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับ ในเกม 1 คลิปต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับ รับไปเลยครับ 2 คลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับ ดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ โดยในหน้าตานี้นะครับ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนะฮะ ตรงตราตรงนี้ครับ ปกติจะเป็นร้านค้านะครับ อาจจะงงนิดนึงนะครับ ดังนั้นเนี่ย ตรงตาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปตรงนี้นิดนะฮะ มันก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะมีรางวัลอยู่นะครับ ก็เข้าไปเล่นได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับผม เข้าไป เล่นอะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีโลโก้ให้เรานะครับ ปกติก็จะมีการ เหมือนกับว่าของรางวัลอะไรพวกนี้ให้เราอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนาะ แต่ในส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะไปตลาดนะครับ ต้องเข้ามาที่ My Team ก่อนนะครับ ที่คลับของเราก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตลาดนะครับ ตรงนี้นะครับ ตลาดตรงนี้ก็นี่แหละครับ มีนักเตะเหมือนเดิมนะครับ นักเตะที่เราต้องการจะค้นหาก็เข้าไปตรง ตามปกติได้เลยนะครับ นี่กิจกรรมครบรอบ 26 นะครับ FC Mobile 26 นะครับ ราคาก็ตามนี้แหละครับนะ ใครมีงบก็จัดไปเลยนะครับ 109 อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้คือตลาดนะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าแรกก่อนแล้วกันครับ เมื่อกี้นี้นะครับ อันนี้ส่วนของกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับ ก็มีกิจกรรมภารกิจประจำวันให้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ อย่าลืมไปทำกันนะ ของรางวัล อันนี้ก็เป็นล็อกอินประจำวันนะครับ อันนี้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไฮไลท์นี้ก็แล้วแต่ตามกิจกรรมเลยนะ ตรงนี้นะครับ ยังมีอันเก่าเข้ามาบ้างอยู่นะ นี่อันนี้โคพาเมอร์อย่าลืมรับนะครับผม นี่เลย นี่รับโคพาเมอร์ไปนะครับ Star Pass รอบนี้เป็นเปเล่นะครับน่าจะเป็นช่องที่50นะครับ แพ็คเริ่มต้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโอเว่น15 บาทนะครับนี่ ได้ OVR 106เลยนะ booster ประจำวันอันนี้ราคาเท่าเดิมนะครับ เฮ้ยโบนัสการซื้อครั้งแรกไม่รู้ว่าได้ใครนะแต่ว่าเราเคยซื้อไปแล้วมันก็เลยไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะฮะ ประมาณนี้นะอันนี้คือหน้าแรก ในส่วนของกิจกรรมก่อนนะเฮ้ยโทษทีในส่วนของไฮไลท์นะครับ Star Pass ก็ตามที่เห็นนะครับถ้าเติมกับร้าน DubbleP ก็ประมาณ269 บาทนะครับถูกมากนะครับ จาก349เหลือ269 บาทเองนะครับ รีบไปตามกันได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ รับหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวไปดูกันหน่อยซิว่าช่องไหนเป็นช่องไหนนะฮะ ตรงนี้นะครับ เฮ้ยคาฟู103โอเค ช่อง30เป็น ไดเออร์อีลิกไดเออร์นะครับแล้วก็ช่อง50ก็จะเป็นเปเล่นั่นแหละครับเฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ใครนะ เตเวสนะครับ104มีเปเล่นะครับ111เลยนะนี่เปเล่111เลยนะครับ ของหน้าให้มาเยอะเลยนะนี่ของเดิมก็มีเยอะอยู่แล้ว <laughs> เป็นเปเล่นะครับ ไม่แย่ไม่แย่นะครับผมเปเล่ต่อเวลาพิเศษนะครับตรงนี้ก็เป็น05แล้วนะ แต้มเดิมใช้ไม่ได้ครับ04ใช้ไม่ได้แล้วนะ ต้องเป็น05เท่านั้นนะครับนี่ไฮไลท์ประจำวันนะครับ05นักเตะที่จะเอาไปแลก 1,000 แต้มจะเป็นนักเตะ OVR 106 นะครับ ก่อนหน้านี้เป็น104ใช่ไหมนี่ข้ามจาก104เป็น106นะครับ105โดนข้ามไปครับผม <laughs> โอ้เซ็งเลยนะครับ ก็ไปลุ้นกันนะครับตรงนี้นะครับ อ๋อ ใช้106นะครับซึ่ง106แพงมาก38ล้านทุกคนโอ้แพงเกินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภารกิจนะครับภารกิจ ไป อันนี้ของกิจฉลองครบรอบ2ปีนะครับ ก็ได้ข้อเสนอต่างๆนานานะอันนี้ก็ค่อยๆเก็บเอาแล้วกันครับมีเวลาอยู่ที่28วันนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้หลีกก็ขอข้ามเลยแล้วกันนะหลีกก็คงไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ของคล้ายๆเดิมนะครับตาก็เมื่อกี้บอกไปแล้วนะแลกเปลี่ยนตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับกิจกรรมฉลองครบรอบ2ปีนะครับจิ๊กซอว์นะครับ จิ๊กซอว์106นะครับถึงจะได้10แต้มนะครับ10จิ๊กซอว์นะ107ยังเป็น10จิ๊กซอว์อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ มานี้นะครับสูงสุด113น่าจะ250มั้ง ตัวนี้นะครับก็จะเป็นมาเชลโน่นะครับเปลี่ยนไปนะครับผม มาเชลโน่นะครับ แลกได้100นะครับผม ตัวนี้นะครับเพิ่มแรงนะครับ ซึ่งก็ มันต้องแลกแหละนะครับมี3ตัวก็ต้องแลก3ตัวนั่นแหละนะครับ300ใช่ไหมเดี๋ยวค่อยแลกนะเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ตรงนี้มาโชเลโน่นะครับตัวนี้เงินยังได้อยู่ที่วันละ200ครับใช้อะไรมาแลกนะครับ ตัวนี้ตามที่บอกนะก็คือ105เอ้ย106นะครับ106ถึงจะได้นะครับผม ในส่วนอื่นๆนะครับก็ใครที่อยากจะแลก โอลิเวอร์คาร์นะครับ <laughs> ใครที่อยากจะลองของนะครับก็แลกโอลิเวอร์คาร์ได้นะใช้ จิ๊กซอว์อยู่ที่400นะครับนักเตะ OVR 183ตัว174ตัว164ตัวนะครับเชื่อว่าอะไรพวกนี้หาไม่ยากหรอกนะครับ เพิ่มด่วนยังได้เลยเนี่ยเห็นไหม เพิ่มด่วนยังได้เลยนะครับ แต่ตรงนี้ต้องจิ๊ก400จิ๊กซอว์นะแต่ต้องบอกนิดนึงว่า หนีไปดีกว่า หนีไป <laughs> อย่าเลยโอลิเวอร์คาร์จริงๆอย่าแลกเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ ใครที่มีอะไรเยอะๆก็มาแลกตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแทนมาเชลโน่นะครับเขาให้เราอยู่ที่ ก็เหมือนเดิมนะครับก็ใช้ตัว อะไรก็ได้ที่รวม OVR แล้วได้450 OVR นะครับตรงนี้นะครับก็จะได้มาที่102 ครั้งนะครับ พูดง่ายๆว่ามาเชลโน่เนี่ยเหมือนเปรียบกับเหมือนแต้มเพิ่มแรงเนี่ยเท่ากับ100นะครับ1ตัวเพิ่มเท่ากับ100ทีนี้เนี่ยจากเทาไปส้มเนี่ยมันเหมือนจะใช้อยู่ที่22ตัวนะครับ ตรงนี้ใช้22ตัวนะคือพูดง่ายๆว่ามันเพิ่มเข้ามาอีก2ตัวนะครับ โดยปกติมาเชลโน่เราอยู่ที่เท่าไหร่วะ19ไหม19ประมาณนี้เนาะแต่ว่าเขาบอกว่ามันเพิ่มมาอีก2ตัวก็คือนั่นอาจจะหมายความว่า21ตัวอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ สมมติตรงนี้แล้วกันนะ สมมติใครดี ไม่มีตัวใหม่ซะด้วย เอาเป็น เมทัล เอาเป็นเมทัลใครดี ตัวนี้แล้วกันสมมุตินะแต่ตรงนี้นะครับต้องบอกนิดนึงว่ามีการเปลี่ยนไปนะก็คือเราสามารถตีเมทัลเนี่ยไปได้ถึงเลเวล30นะครับ ตรงนี้เราสามารถทำไปได้จนถึงเลเวล30เลยนะนี่ครับ เห็นไหมไม่มีอะไรที่แบบปิดกั้นเราเลยนะครับเราสามารถที่ไปเทไปถึง30ได้เลยนะครับ ถ้าตีปุ๊บเนี่ยก็คือ30เลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ย30ก็จริงคือ stat มันเพิ่มขึ้นมานะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะ นี่เพิ่มเข้ามาก็จริงนะครับแต่ว่ามันไม่สุดนะ คือเลเวล30ก็จริงอะไรหลายๆอย่างมันอัพเข้ามาเยอะเหมือนกันนะฮะ แต่นะครับ แต่ ในส่วนของ เขาเรียกว่า skill อะ skill ตรงนี้นะครับ รายละเอียด skill ตรงนี้สมมุติว่า ตรงนี้นะครับเป็นเม็ดเทา ตรงนี้เป็นเม็ดเทาแล้วก็ เลเวล30นะแต่ว่า skill พวกนี้ไม่สามารถอัพได้นะครับ ถ้าเราอยากจะอัพ skill พวกนี้เนี่ยจำเป็นต้องตีให้เป็นเม็ดส้มนะครับซึ่งก็ต้องใช้แต้ม rank up ตัวเมื่อกี้เนี่ยที่เป็นเปลี่ยนจากมาเชลโน่1ตัวเท่ากับ100แต้มตัวนั้นอ่ะใช้ไปประมาณ2,100 แต้มประมาณนี้ครับผม ก็จะ มันก็จะตีเป็นเม็ดส้มให้อะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะงงๆนิดนึงช่วงแรกนะอาจจะฟังแล้วงงๆหน่อย มันจะต้องตีให้ดูแหละแต่ปัญหาคือตอนนี้มาเชลโน่เราก็ของไม่ค่อยมีแล้วด้วย <laughs> เสียดายนะครับเดี๋ยวตีให้ดูสักตัวหนึ่งเอาอิสโก้ก็ได้อะ เพิ่มแรงสักตัวหนึ่งเนี่ยครับโอ้เนี่ยใช้ประมาณสักสองตัว ประมาณนี้เอ้ยโทษที20 21 22ตัวประมาณนี้นะครับ เหมือนมันจะมีในเรื่องของ OVR อยู่เหมือนกันนะว่าแต่เท่านี้ใช้ประมาณไหน111ขึ้นไปใช้ประมาณไหนอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเป็นว่ามันมีแต้มแรงตรงนั้นที่จะ เปลี่ยนใหม่นะครับ ตรงนี้เนาะ มาดูในเรื่องของ หน้าร้านค้ากันบ้างหน่อยแล้วกันนะครับหน้าแรกของเรา ร้านค้าของเรานะครับก็ตามนี้เลยนะครับ มีของ ใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับลองดูแพ็คนี้สิได้100นะครับ 1,000 ได้100นะ นักเตะก็มีเยอะแยะมากมายนะเดี๋ยวเราค่อยไปวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะครับ แพ็คมาใหม่เยอะแยะหมดเลยนะครับทุกคน ใครจะเติมก็เติมนะครับตอนนี้มีแพ็คคูณ2นะ นี่ตรงนี้ครับ2คูณ2น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 2,000 กว่าๆครับถ้าเติมร้าน DubbleP นะครับผม ก็ฝากร้าน DubbleP ด้วยแล้วกันนะครับนี่จาก 3,700 นะครับประหยัดงบไปได้เป็นหลักพันเลยนะครับ 2,000 กว่าๆนะครับ 20,000 FC นะครับ น่าจะแบบ สุดในรุ่นอ่ะถ้าเติมช่วงนี้นะครับผมแต่ก็แพงเหมือนกันนะนักเตะอะไรพวกนี้ก็แพงเหมือนกันนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของแนะนำนะก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ การแลกเปลี่ยนบ้างนะครับเนี่ยตรง นี้ตรง การแลกเปลี่ยนลีกนะครับใครที่ยังไม่มีลีกก็แนะนำให้เข้าลีกหน่อยแล้วกันเนาะเพราะแต้มพวกนี้ก็มีความสำคัญนะครับในแต่ละการ re-rank นะครับ re-ranking เนี่ยก็แต้มพวกนี้ก็จะช่วยให้เราแบบได้นักเตะดีๆนะอย่างรอบนี้นะครับก็เป็น บาซากี้อ่ะ บาซักลี่อะครับบาซักลี่อะไรประมาณนี้นะครับผม เป็นนักเตะ เป็นนักเตะฮีโร่ใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าดังในยุคไหนเหมือนกันนะฮะมีใคร อธิบายให้ฟังด้วยหน่อยแล้วกันนะครับเหมือนจะอยู่ยูเวนตุสเนาะคนนี้นะครับ บาซักลี่นะครับ stat ก็ไม่แย่นะคือดีเลยล่ะครับ OVR 112 ด้วยนะครับคุณสมบัติมีเน้น tackle ให้ด้วยนะครับผม โอ้ นี่เราแต้มแสนโอ้ หน้าแรกนะนี่ เมื่อกี้นี่ครับบาซักลี่นะครับแล้วก็ตัวนี้ตัว ที่ใครอาจจะเคยคุ้นหน้าค่าตานะ อีบาโบนะครับ ตัวนี้ก็ speed ดีนะครับ เท้า 45 188เซนติเมตรนะครับ ก็มีความน่าใช้นะอีบาโบตัวนี้นะครับ แลกมาทั้งคู่เลยนะ <laughs> โอ้112 110นะครับที่เหลือก็นี่ครับเอาเป็นแลกแต้มต่างๆนานาเป็นแลกนักเตะนะครับ ส่วนตัวก็แลกพวกที่ขายได้มาหมดแล้วนะ คู่แข่งดิวิชั่นอันนี้ มีใครยังเหลือรอดไหมคู่แข่งดิวิชั่นแต้มนี้นะครับ ก็สามารถแลกได้เหมือนกันนะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของกิจกรรมกันบ้างนะครับกิจกรรม ฉลองครบรอบ2ปีนะครับมีเวลาอยู่ที่28 วันนะครับ30 วันนะครับอันอื่นยังมีครบอยู่นะ Scout Camping นะครับแต้มนี้ยังกลับ ยังมีเท่าเดิมนะครับใครที่ดองไว้นะครับก็ รีบเล่นซะแล้วก็เอาไปแลกแต้มนะครับ โหมด challenge เหมือนเดิมนะครับ28 วันมีอะไรบ้างนะครับก็มีในเรื่องของข้อมูลนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นรายละเอียดต่างๆนะครับเขาก็ให้กดรับของรางวัลนะครับ14 ตัวถึงได้อะไรสักอย่างอันนี้คืออะไรต้องรับก่อนใช่ไหมนี่ รับ ฉลองครบรอบ2ปีรับของฟรีนี้ คืออะไร ของฟรีนี้คือใคร ปะโท Thunderstruck ไม่รู้ใครเหมือนกันวะ แต่รับไปแล้วจ้างเอียงบ่สู ก็ทำกิจกรรมต่างๆนานาให้มันครบนะครับก็จะได้ ฉลอง วันเกิด FC นะครับก็จะได้เสื้อ ไปนะครับมาดูหน้าหลักกันหน่อยดีกว่าก็จะเป็น skill เกมนะครับพวกนี้ skill เกมเล่นทุกวันนะครับก็เก็บแต้มต่างๆนานามาเนาะก็เอามาเปิดให้เป็น chain โทษทีครับเป็น milestone นะครับ เล่นทุกวันนะเล่นครบ15วันได้ของรางวัลตรงนี้ไปเลยครับ แต้มเพิ่ม rank 150ครับ ถึงวันที่10ก็104ถึง109นะครับเป็นการสุ่มนะครับ แล้วมันไม่พอนะครับตรงนี้อยากได้แต้มก็มาดูโฆษณาได้นะวันละ3รอบนะครับประมาณนี้ ของรางวัลที่1นะครับ ประมาณนี้เลย ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรแต้มสะสมเนาะสะสมสูงสุดก็มาที่ดูเอนะครับผม เป็นเหมือนจะเป็นโลโก้มั้งนะน่าจะเป็นโลโก้แหละนะครับที่เหลือก็ตามนี้แหละนะครับมีโลโก้ต่างๆนานานะซึ่ง ของรางวัลนะครับ อามัดก็มีนะครับ มาดูแกลเลอรี่นี่หน่อยดีกว่าครับมีอยู่ที่4แกลเลอรี่นะ4สัปดาห์นั่นแหละนะครับสัปดาห์แรกก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมจูดเบลลิงแฮม โรนัลดินโญ่ลูซิโอ เวียร่าอะไรประมาณนี้ครับเยอะแยะเหมือนกันนะ มากกว่านี้นะครับในสัปดาห์แรกเนี่ยมันก็จะมีพวก109อะไรพวกนี้ด้วยอยู่นะครับแต่ว่าที่เขาให้แรกเนี่ยมันก็จะมีอยู่ที่110ถึง113นะ โอ้แต่อาริซอนก็น่าสนใจนะนี่ ID ลองนี่น่าจะ เอาอาริซอนมา เข้าเก็บเข้าไปในคลังครับกับเคียซ่านี่แหละ น่าสนใจนะเคียซ่าเนี่ย ตุลาทีมนะครับตรงนี้ ก็มีนักเตะฟรีให้เรานี่แหละลาอูวินิตเปียโลนะครับ ประมาณนี้ครับผมนะ ก็ ในส่วนของ การเล่นหรือว่าการทำกิจกรรมต่างๆนานาในแต่ละวันก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการเจาะลึกในเรื่องของการ เล่น skill play นะครับใน S อะไรพวกนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าโดยที่เล่นคร่าวๆเล่นกับบอทเล่นเก็บ skill เกมอะไรพวกนี้ก็ให้ความรู้สึกว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปเยอะอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องการเปิดโหม่งนะครับเหมือนมันจะเปิดโหม่งได้ง่ายกว่านะครับ คือพูดง่ายๆว่าจิ้มจอเนี่ยมันจิ้มได้ตรงจุดมากกว่าเวลาที่เปิดเนี่ยมันเปิดได้ตรงจุดที่เราจะจิ้มมากกว่ามากขึ้นจากแผนที่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้าแล้วกันนะสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ